สวัสดีครับ มาเข้าครัวกับเอาใจใส่จานเหมือนเดิม เมนูผัดกะเพราสองเนื้อ วัตถุดิบมีอะไรบ้างนะครับ ใบกะเพรา กระเทียม พริกขี้หนู น้ำปลา น้ำตาล ซีอิ๊วดำหวาน น้ำมันหอย Hello, welcome to เอาใจใส่จาน Channel on YouTube. Today I will do menu stir fry sweet basil with minced pork and beef. Okay, we look at cooking ingredients: basil, chili, garlic. And seasoning is fish sauce, sugar, sweet black soy sauce, oyster sauce. Okay, let's cook. Cool basil leaf. Yes. Uh, okay, I have basil. This garlic. Beat garlic. And mean garlic. Yes. Okay. Mean chili. Yes. Okay.
Okay, I have minced chili and sliced chili. โอเค คุณผู้ชมครับ ตอนนี้วัตถุดิบของผมก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ นี่จะเป็นหมูบดนะครับ แล้วก็จะเป็นเนื้อวัวหั่นสไลด์นะครับ เล็กๆนะครับผม โอเค yes I have uh, minced pork and uh, beef. Let's cook. Yes, vegetable oil, garlic and chili. And pepper. Minced pork. Yes. And beef. พริกครับ Fragrant fruit หอมมากๆเลยครับคุณผู้ชม เสร็จแล้วนะครับ พอเนื้อของเราใกล้สุก เราก็จะปรุงรสกันเลย ผมก็จะใส่นะครับพริกชี้ฟ้าแดงก่อนนะ ก่อนที่จะปรุงนะครับ แล้วนะครับผมก็จะปรุงรสเลย Yes, fish sauce ใส่ไปที่ขอบกระทะเลยนะครับ Sugar น้ำตาล Sweet black salt ซีอิ๊วดำนะครับ Oyster sauce น้ำมันหอย โอเค แล้วผมก็จะเพิ่มน้ำหน่อย water คุณผู้ชมครับ ทีนี้เราก็ผัดแรงๆเลย เร่งไฟ โอเค ผมอยากได้ซีอิ๊วดำเพิ่มอีกหน่อยนะครับ ผมจะเพิ่มซีอิ๊วดำ โอเค ใช้ได้ เสร็จแล้วผมก็จะเทสนะครับ อืม very yummy. ใส่ใบกะเพราเลยครับ Basil. โอเค ได้แล้วครับ Chop it on rice. Yes. Okay. And fry egg not cooked. Yes. Okay. Okay. เดี๋ยวผมจะชิมเลยนะครับ โอเค โอ้โห ไข่ดาวสวยมากๆครับ ผมจะเอาไข่ราดบนหมูนะ ว้าว very delicious and delicious. Forget the world. อร่อยมากๆเลยครับ อร่อยแบบลืมโลกไปเลย คุณผู้ชมลองทำทานกันดูนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ I love Thai food. Thanks for watching. Goodbye. See you later.